ส่วนอีกข่าวสาวฮอตนะครับเป็นอัปเดตเกี่ยวกับผลงานซีรีส์ใหม่ของซนเยจินครับนางเอกขายดีแห่งแดนกิมจิหวานใจทั้งในและนอกจอของพระเอกยอนบินครับที่ตอนนี้เนี่ยแฟนๆเหลือแค่รอทั้งสองคนประกาศวันวิวาห์กันเท่านั้นโดยซนเยจินนะครับล่าสุดปรากฏตัวในโปสเตอร์ทีเซอร์ซีรีส์ใหม่เรื่อง 39 ที่มีกำหนดออกอากาศทางสถานี JTBC ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับผลงานเรื่องนี้เนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวความรักและมิตรภาพของแก๊งสามสาววัยใกล้เลข 4 ซึ่งงานนี้ถึงแม้จะสวมบทสาววัยใกล้เลข 4 แต่จากโปสเตอร์ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยชื่นชมกับความอ่อนเยาว์ของซนเยจินนะครับที่ดูแล้วเนี่ยยังคงสวยใสไม่ได้เหมือนวัยที่ใกล้เลข 4 เลยสักนิดเดียวครับและในผลงานเรื่องนี้เนี่ยเธอก็ยังได้ประชันบทบาทกับคิมจีฮยอนและจอนมีโดจากซีรีส์ Hospital Playlist ด้วยครับ